สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมสภาพจริงเลยนะครับ อ่าของรถ Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะทีเนี้ยก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยนะครับ อ่าบางท่านเนี่ยอาจจะเคยต่อว่าครูมาหรือต่อว่าคนหรือช่างเนี่ยที่เขาทำคลิปมาให้ดูเนี่ยว่า เอ้ยคุณทำอย่างเงี้ยคุณเอารถลูกค้าเอาลูกค้ามาประจานมาต่อว่าเขาหรือเปล่า อันนั้นนั่นคือความคิดของคุณนะครับ เพราะโดยส่วนตัวของครูเนี่ยคือทำมาเนี่ยเพื่อเอามาให้คุณเห็นเนี่ยไปเป็นกรณีศึกษาหรือเป็นอุทาหรณ์ อย่างในกรณีของรถคันเนี้ย เป็นรถของนักศึกษาที่โรงเรียนครูเนี่ยนะครับ เขาเรียนมาหลายแผนกแล้วนะครับแล้วเผอิญว่าเทอมเนี่ยเขามาเรียนแผนกบาริสต้า ทีเนี้ยเมื่อช่วงช่วงบ่ายโมงเนี่ยนะครับคือครูกำลังจะเริ่มสอนเนี่ย นักศึกษาเขาก็เดินมาบอกว่าครูคะเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้รถหนูหน่อย ครูก็เลยถามว่ารถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเขาก็แจ้งมาว่า Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครูก็ถามต่อไปว่า อ่าแล้วจะให้ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยไหมโดยส่วนใหญ่จะตอบว่า ไม่ถ่ายไม่รู้เหมือนกันถ่ายมาเมื่อไหร่อย่างไร ไอการที่เราถามไปเนี่ยนะครับเพราะว่าไอการถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายที่โรงเรียนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ครูใช้น้ำมันเฟืองท้ายตรงตามยี่ห้ออ่าปริมาณตามมาตรฐานขันน็อตให้ตามค่ามาตรฐาน มูลค่าไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ นักศึกษาก็บอกไม่แน่ใจเพราะว่าคือรถแม่ไม่รู้แม่ถ่ายไปเมื่อไหร่อย่างไร นะไส้กรองอากาศก็ไม่รู้เหมือนกัน การที่เราถามไปแบบนี้คือเราก็จะได้ตรวจสอบให้ถ้าตรวจสอบได้ก็ตรวจสอบให้เราไม่ได้คิดค่าแรงอะไร แต่บางทีเนี่ยนะคนบุคคลภายนอกที่มาขอรับบริการหรือบางท่านอาจจะบอกว่า เขาสั่งให้ถ่ายน้ำมันเฟืองไอ้เขาสั่งให้ถ่ายน้ำมันเครื่อง จะไปให้เช็คไส้กรองอากาศจะไปเช็คน้ำมันเฟืองท้าย ทำไมอยากได้ตังค์อยากได้ค่าแรงอยากขายของเหรอแค่ความคิดของคุณมันก็ติดลบแล้วครับแสดงว่าคุณเนี่ยไม่มีจิตใจในการบริการครับ เราเช็คเนี่ยบางอย่างคือเราเช็คให้ฟรี เพื่อผลประโยชน์จะได้อยู่กับรถลูกค้ารถคุณจะได้ไม่พัง นะครับทีนี้อย่างในกรณีรถคันนี้ลูกศิษย์เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเขาบอกว่าครูก็เช็ครถให้แม่หนูไปด้วยเลย ครูก็ให้พี่ปุ้ยมาถ่ายน้ำมันเครื่องอ่านะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยิบกล้องนะอ่าและไอ้ตรงที่บอกว่าขออนุญาตเนี่ยเวลาครูจะทำอะไรว่า ครูขออนุญาตก่อนนะครับยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์เลยทำทำไปเถอะไม่ต้องขออนุญาตหรอก นะฮะเดี๋ยวมันจะมีเสียงเขาแยกห้องน้ำรบกวนหน่อยนะไม่ว่ากันนะครับอ่ะ หยิบมาดูนะครับ อันนี้พี่ปุ้ยถ่ายนะพี่ปุ้ยทำหกนะครูไม่ได้ทำนะครับ น้ำมันเครื่องมีอยู่นะครับแต่ดำมากเลย อันนี้ไม่ว่ากันนะครับยังไงมันก็ดำอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ให้ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะ ตอนที่เดินมาดูทีแรกเนี่ยนะครับมาดูสภาพรถเนี่ย ครูก็บอกนักเรียนก็บอกพี่ปุ้ยอยู่ว่า รถของเขาเนี่ยตรงส่วนตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันเนี่ยแฉะแฉะเยิ้มเยิ้มเต็มไปหมดเลย ครูก็บอกว่าตรงเฟืองท้ายเนี่ยมันต้องมีจุดรั่วแต่ยังไม่รู้นะตรงไหนมันคือแค่ข้อสันนิษฐาน เนี่ยเยอะหมดเลยท่านเห็นไหมครับ แล้วก็ ไอหางปลาปรับตั้งเบรกหลังเนี่ยก็ถูกขันเข้าไปลึกจนสปริงเนี่ยมันแอนแล้วเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ พี่ปุ้ยก็มาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ท่านดูครับ มันมันไม่มีน้ำมันเฟืองท้ายอ่ะมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก่อนหน้าเนี้ยที่ครูทำคลิปให้ดูยามาฮ่ามีโอว่า อะไหล่ชุดข้าง อะไหล่ชุดส่งกำลังงานของรถค่ายเนี้ย ราคาอะไหล่ไม่ได้ถูกๆเลย กับเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย ได้น้ำมันเฟืองท้ายตรงตามยี่ห้อตรงตามมาตรฐาน ทำที่โรงเรียนหมดไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทบางคนบอกว่า ไม่ทำหรอกแพง แล้วเกิดเฟืองท้ายพังมาเฟืองท้ายหอนเนี่ย มันคุ้มไหม นะย้ำนะคือครูไม่ได้เอา รถลูกศิษย์มาประจานนะครับเพราะว่า ลูกศิษย์หลายๆคนบอกว่าถ้ารถของผมรถของหนูเนี่ยนะครับสาครูเอามาทำคลิปแล้วเป็นประโยชน์เป็นอุทาหรณ์ต่อคนอื่นได้เนี่ย เขายินดีให้เอามาทำ นะครับส่วนท่านใดจะคิดอคติว่าเอาเขามาประจานอันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของท่าน โอเคนะเสร็จแล้วให้ดูไส้กรองอากาศต่อครับ เป็นไงฮะ เนี่ย มีแต่ดินแดงครับดินลูกรังทั้งนั้นเลย นี่ขนาดรถวิ่งอยู่แค่แถวแถวกระทุ่มแบนนะเนี่ยไม่ใช่ต่างจังหวัดนะเนี่ยดูเด็เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ดูที่ฝาครอบหม้อกรองเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ มีรถแล้ว มันดูแลมันตรวจสอบด้วยนะครับอย่า ตะบี้ตะบันขับอย่างเดียว ในกรณีนี้เข้าใจนะครับเพราะว่า อ่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้หญิงสูงวัยนะครับก็ วันนี้ได้ลูกสาวเนี่ยขับมาเช็คให้ แต่สำหรับท่านที่เป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายเนี่ย มีพื้นฐานความรู้ทางช่างอยู่นะครับ ก็ดูแลรักษาบ้างอย่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะครับ นะก็ เอามาให้ดูไว้เป็นกรณีศึกษาเป็นอุทาหรณ์นะครับ นะก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเขาปรับปรุงอาคารเรียนอยู่นะครับเขากำลังแยกผนังห้องน้ำอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ